สวัสดี
สวัสดีครับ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 
ค่ะ พูดถึงกิจกรรมครั้งนี้เลยค่ะ เห็นว่าจัดเป็นครั้งที่สองแล้ว
ใช่ค่ะ อันนี้พูดได้เลยใช่ไหมคะ
พูดได้เลยค่ะ
ตื่นเต้นไงไม่ใช่ดารา ค่ะ ก็ครั้งนี้เป็นการเอ่อการจัดกิจกรรมครั้งที่สองนะคะ Movie Day นะคะ ก็ถือว่าเป็นการที่ B-QuIK เนี่ยมีโอกาสได้เป็นสปอนเซอร์ tie-in กับหนังเรื่องนี้นะคะ ก็สนับสนุนพรีเซนเตอร์ของเราทั้งสองคนนะคะหลานๆน่ารักมากนะคะ แล้วก็เล่นได้ดีมากด้วย ถือว่าเป็นการต้อนรับนะคะบิวกลับมาจากเอ่ออังกฤษนะคะ แล้วก็เป็นการต้อนรับพีพีนะคะ เล่นหนังครั้งแรกด้วยนะคะหนังครั้งแรกเล่นครั้งแรกก็เกินร้อยล้านอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่ไหม ค่ะ อะไรนะคะ
กิจกรรม
หูตึงค่ะ
กิจกรรม
กิจกรรมเป็นยังไงบ้างอ่า
กิจกรรมวันนี้ อ๋อ กิจกรรมวันนี้ก็คือเราให้ B Member อะค่ะ ก็คือแลกแต้มนะคะ ก็คือเพื่อที่จะมาร่วมกิจกรรม Movie Day กับเรานะคะ ก็ต้องขอบคุณนะคะที่ B Member สมาชิก B Member ของเราเนี่ยก็แลกแต้มกันมาล้นหลามมากเลยนะคะ ก็จริงๆแล้วก็คือก็ถือว่าตั๋วเต็มเอ่อตั้งแต่วันแรก ๆเลยก็ประสบ
อยากจะเป็นสมาชิกบ้างอ่ะ
เออ
เอาจริงหรือเปล่า
Be member
เอาไม่ได้เป็นอยู่แล้วเหรอ
อ๋อเป็นก็ได้
<laughs>
เป็นอยู่แล้วเป็นอยู่แล้ว
ไม่ พีพีเขาบอกว่าจะเป็น B Member ต้องทำยังไงเออต้องทำยังไงคะ
ผมไม่รู้ผมเป็นบุษรารัตน์ member เหมือนกันนะมีอะไรก็โทรหาก็สมัครสิที่ตามสาขาบอกเขาสมัครในมือถือไง
อ่า
ใช่ ก็มาใช้บริการนะคะ ก็สามารถที่จะสมัครเป็นสมาชิก B Member ได้นะคะ ก็เอ่อในปีนี้ก็จะมีกิจกรรมดีๆนะคะ ที่จะมอบให้กับสมาชิกอีกนะคะ ก็อยากให้ติดตามกิจกรรมที่จะมีต่อไปในปีนี้ด้วยนะคะ
ร้อยล้านิ
เก น เกิน เกิน เกิน
ก็ดีใจครับได้เอ่อมาทำกิจกรรมกับ B-QuIK ด้วยครับผมแล้วก็ได้เหมือนได้มาดูซองแดงแต่งผีรอบที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ กับเพื่อนอีกคนหนึ่ง
อ่า ของผมอ่ารอบที่ สอง สองครับ รอบที่สอง เพราะว่า
สองเองเหรอ
พอพอกาล่าปุ๊บแล้วผมก็บินไปเลยแล้วก็เพิ่งจะ
บินไปทำอะไรนะ
ไปไปเรียนครับไปเรียน
อ๋อเหรอ
แล้วก็เพิ่งจะกลับ
ไปเรียนเว้ยไป
ไปเรียนเหรอ
มาไปเรียน
เรียน
ทำไมเหรอมีอะไร
เราเป็นเป็นไงบ้างคะพอได้เห็นสองคนแบบว่าแสดงเราภูมิใจทั้งสองคนไหมคะ
ก็จริงๆภูมิใจนะคะ เพราะว่าเห็นสองคนตั้งแต่เด็กๆนะคะ แล้วก็เห็นพัฒนาการนะคะ ตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ แล้วก็จนกระทั่งวันนี้เนี่ยคือมีคนรักเยอะมากนะคะ แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะในประเทศด้วย คือก็ถือว่าทั้งสองคนเนี่ยก็คือเอ่อโด่งดังไปต่างประเทศด้วยเหมือนกัน มีแฟนคลับทั่วโลกเลย
หนูจะดังเท่าหลานกูเอ๋เหรอคะเนี่ย
มีเปลี่ยนไปมีพัฒนาการเมื่อก่อนเป็นคนยังไงกูเอ๋พี่พีอ่ะ เมื่อก่อนเป็นคนยังไง
อ่ะเด็กๆเป็นคนยังไงกูเอ๋พูดเลย
โอ้โฮอย่าให้พูดเลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวคืนนี้จะไม่ทันเลยนะคะเนี่ยเออ
ฮะ
<chuckles> เยอะมาก ไม่จริงๆแล้วน่ารักทั้งสองคนเป็นคนที่น่ารักมาก แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นเอ่อเป็นเด็กดีนะคะ แล้วก็เราเห็นกันตั้งแต่เด็กๆก็คือทำงานด้วยแล้วก็เรียนด้วย คืองานก็ดีแล้วก็การเรียนก็ไม่ตก แล้วก็ต้องบอกว่าทั้งสองคนเนี่ยก็คือก็ถือว่าเป็นตัวอย่างนะคะสำหรับเด็ก Gen ใหม่ด้วยว่าก็สามารถที่จะเป็นคือต้องแบ่งเวลาในการทำงานแล้วก็ในการเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมค่ะ
แต่จริงๆแล้วสองคนนี้ก็คือไม่ใช่แบบว่าเรียนเก่งแล้วก็แสดงอย่างเดียวนะคะร้องเพลงด้วย
ใช่ๆจริงๆแล้วต้องบอกว่าเขาอาจจะไม่ได้มาจากสายเอ่อนักร้องแต่ว่าเขาก็มีความพยายามในการที่จะเอ่อสามารถที่จะร้องเพลงได้พัฒนาขึ้นมาได้ก็คือรอบด้านเลยเก่งเก่งมากก็ภูมิใจจริงๆนะภูมิใจแทนคุณพ่อคุณแม่ทั้งสองคนด้วย
เหมือน B-QUIK เลยอะที่แบบตอนนี้บริการเขาก็รอบด้านเรื่องรถเลยเนี่ยเออเช็คนั่นเช็คนี่เช็คกี่รายการ
สามสิบ
มีซ่อมได้หมดเออ
บริการดีๆต้องที่
B Quick อ่า
แต่แต่กำลังจะถามเรื่องนี้เลยค่ะเพราะว่าเพลงนี้มีรักแรกพบที่เป็น challenge
ครับ
อ่าได้สอนเฟสเต้นหรือยังคะ
นี่วันนี้กูเอ๋จะมาทำให้เราดูพร้อมกันทุกคนเลยครับ
อ่า เริ่มตั้งกล้อง
ยังเลยค่ะ
<laughs>
ยัง อ๋อได้ต้องให้ทำให้ดูก่อนอาอืม
อ่า นี่ไงตาเธอกระพริบปิ๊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 บเนี่ย
อืม
อ่ะลองทำแล้วเดี๋ยวจะจะให้ทีมงาน
อัน
B-QUIK ไปเปิดในงานเลี้ยงบริษัทด้วย
อ๋อขอบคุณค่ะไม่เป็นไร
<laughs>
<laughs>
พีพี
มันเหมือนเรายืนอยู่ตรงกลางแล้วรู้สึกแบบเหมือนแบบฮะ
ทำไมอ่ะ
เหมือนเหมือน
challenge ไปด้วยกัน
อ๋อเหรอคะเหมือนเราอยู่ตรงกลางแล้วแบบเหมือนกับมาคั่นกลางระหว่างอะไรอย่างงี้เปล่า
อ่า
โกเอ๋มาเดี๋ยวหนูสอนกระพริบตา
อ่า
รักแรกพบเนี่ยหนูเจอมาแล้ว
อ่า
กับใครเหรอคะ
อะไรนะมันนานแล้วก็เอ๋จำไม่ได้ มันเลือนๆแต่หนูจะรื้อฟื้นให้
อา
ตาเธอกระพริบปิ๊บปิ๊บปั๊บปั๊บดูจับใจอ่ะกูเอ๋
เนี่ยกูเอ๋แซวอ่ะ
อ้าวไม่ได้แซวเลยไม่ได้พูดอะไรเลย
อ่ะสักนิดนึงเถอะ
อ่ะกูเอ๋สักนิดนึง
ให้ร้องหรือว่าให้กระพริบตาอ๋อ
ไม่ทับกระพริบตากระพริบตา
<chuckles> ไม่ได้น่ะสิ
อ๋อ
<laughs> ไม่ได้ไง
อ๋อ อ่ะโอเคตาเธอกระพริบปิ๊บปิ๊บปั๊บปั๊บดูจับใจหน้าเธอใสปิ๊ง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 มันต้องตาชอบจริงไม่มุกจุบุจุบุจีบแล้วนะไม่ไหวแล้วครับตกหลุมรักปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บเลยไว้ประมาณนี้ประมาณนี้ครับประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้
แล้วไงต่อ ประมาณนี้ประมาณนี้
แต่บิวกิ้นคือไม่เต้นเลยนะ
ไอ้นะฮะเดี๋ยวผมไปเต้นในวาระพิเศษอะอ่า
เดี๋ยวไปเต้นในงานค่ะอื่
ใช
ม
ฮะ
มินิไง
แล้วก็เอ๋เต้นด้วยนะเออ
รอดูเลยค่ะแต่สงกรานต์นี้ก็มีสิ่งเอื้ออำนวยอะไรบ้างคะสงกรานต์นี้ครับ
อืมค่ะ สงกรานต์ใช่ไหมคะก็สงกรานต์แล้วจริงจริงเอ่อก็คิดว่าหลาย
ใช่
ๆ ท่านก็อาจจะเดินทางใช่ไหมต้องใช้รถในการเดินทางกลับบ้านหรือว่าไปเที่ยวนะไม่ว่าจะเป็นใกล้ไกลน่ะก็เอ่อแวะมาตรวจเช็คได้นะคะสามสิบรายการที่ B-QUIK ทุกสาขานะคะแล้วก็จริง ๆ แล้ว B-QUIK เราเปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะคะตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสามทุ่มนะคะใกล้สาขาไหนเข้าสาขานั้นได้เลยค่ะ
แล้วหลังจากนี้จะมีแบบกิจกรรมอะไรให้แบบแฟนๆ B-QUIK ได้แบบร่วมสนุกกัน
ได้ติดตาม
ก็จริง ๆ ปีนี้ก็จะมีกิจกรรมอีกออกมาเรื่อย ๆ นะคะก็อยากจะให้ติดตามดูนะคะต่อไปค่ะ
เริ่มเลย เริ่มเลย คือเริ่มเลย
ยัง
วันนี้เป็นไงบ้างคะพี่พีพีการตอบรับจากแฟนๆมหาศาลกว่าเดิมเลยนะเรา
อืมแฟนๆก็เหมือนให้การตอบรับดีทุกรอบเลยครับผมอย่างวันนี้มาเมื่อวานก็เจอกันวันนี้ก็เจอกันครับแล้วก็ดีใจมากๆพุ่งสู่ร้อยล้านแล้วอย่างที่เมื่อวานบอกเลยแล้วก็ดีใจที่เหมือนวันเนี้ยก็เข้ามาเช็ครอบที่นี่ด้วยก็รู้สึกว่าก็เต็มหลายๆโรงครับก็ดีใจมาก
พอพูดถึงหนังเรื่องนี้อย่างกินและพีอ่ะภูมิใจในกันและกันยังไงบ้างสำหรับหนังเรื่อง
จริงๆก็ก็ ก็ภูมิใจในตัวเขามากเพราะว่าจริงๆแล้วหมายถึงว่าอ่า เราก็เห็นความตั้งใจของของพีพีที่ที่เขาทำในหนังเรื่องนี้นะฮะเพราะว่าอ่าจริงๆแล้วพีพีเนี่ยเขาก็จะมีความกังวลอะไรหลายๆอย่างในช่วงที่เขาอาจจะเหมือนกับว่าห่างจากงานแสดงไปนานอะไรอย่างเงี้ยเราก็เห็นถึงการเตรียมตัวของเขา อ่า attitude ที่เขาอยากจะทำงานนี้ออกมาให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยเขาก็ไปไปลงเรียนเวิร์กช็อปไปไปเรียน acting ส่วนตัวของเขาแล้วรวมถึงเขาก็ไปขอเวิร์กช็อปเพิ่มขออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาก็พยายามจะ จูนกับทีมงานแล้วก็เตรียมตัวหลายๆอย่างมากในในในที่ผมเห็นมานะครับผมก็รู้สึกว่าเออเราก็ดีใจที่เขาตั้งใจทำงานนี้ออกมาอย่างเต็มที่แล้วหมายถึงว่าสุดท้ายแล้ว อ่าสิ่งที่มันออกมาอะไรเงี้ยเราทุกคนก็ก็เห็นถึงความตั้งใจแล้วก็ผลลัพธ์ของเขาอะไรเงี้ยครับ
ก็ดีใจแล้วครับแล้วก็ภูมิใจในตัวเขาเสมอสำหรับทุกๆความสำเร็จนะครับผมแล้วก็ เรื่องแสดงเนี่ยหนูว่าเขาอาจจะไม่ต้องเรียน acting เพิ่มเพราะว่าเขา acting อยู่แล้วเขา acting เก่งไง
ก็เก่งเก่งนะเก่ง
แต่ก็จะเป็นพระเอกร้อยล้านแล้วนะคะทั้งคู่
อา
ห่นูแค่ร้อยล้านเขาไปเทียบพันล้านได้ไงอะพี
โถ
่
ก็ถูกอ่ะไม่ใช่ <laughs> เราเล่นเราเล่นเราเล่น
ก็ดีใจครับภูมิใจทุกๆครั้งทุกๆงานที่แบบว่าเราได้ทำด้วยกันครับผมแล้วก็
ครับเราเล่น
ดีใจเสมอที่ที่มีเขาเป็นเอ่อคนที่ ทำงานด้วยกันแล้วก็อยู่ด้วยกันมาตลอด
พูดถึงเพลง
เราเริ่มติดใจการเล่นแบบเขาบอกว่าเอ้ยเราเล่นตลกแบบได้ตลกเออ comedy ได้ดีเลยงาน
comedy
ก็ ก็ดีใจอะขอบคุณนะผมว่ามันเป็น มันเป็นอ่า รูปแบบงานในรูปแบบใหม่ละกันที่ที่ที่ผมอาจจะไม่เคยเล่นมาก่อนอะไรเงี้ยเพราะว่าก่อนหน้านี้มันก็จะเป็นหนังในธีมที่มันอาจจะดูจริงจังซีเรียสหรือว่าแบบดราม่าเป็นหลักอะไรเงี้ยส่วนงาน comedy อะไรเงี้ยผมว่ามันก่อนตอนก่อนที่เริ่มมันก็มันก็ต้องจูนแล้วก็ทำการบ้านหลายๆอย่างเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ก็รู้สึกว่า เอ่อชอบดูคลิปตลกนะชอบชอบดูแบบวิดีโอแบบตลกอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนกับว่ามีหลายอย่างที่แบบพอจะจับ sense แล้วก็เอาเอามาเอามาแบบ develop ได้บ้างอะไรเงี้ยครับ
แต่จริงๆแล้วเราคือเราชอบแบบเป็นแบบเล่นแบบ comedy หรือว่าจากที่เราเคยเป็นพระเอกพันล้านที่แบบเฮ้ยน้ำตรงน้ำตามาอย่างที่ตอนนี้ชอบมากกว่ากัน
โอ้ผมว่ามัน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 คนละแบบเลยครับผมว่ามันสนุกคนละแบบเลย comedy มันก็จะมี มี beat ของมันมี pacing ของผู้กำกับมีเอกลักษณ์ของของหนังแต่ละเรื่องหรือวิธีการเล่นที่ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็ผมว่ามันก็แน่นอนหนัง comedy นะพอเราพอเราไปทำอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นไปด้วยความสนุกสนานหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าหนังดราม่าผมว่ามันก็จะมี depth อะไรบางอย่างที่ที่ที่เราอาจจะ ไม่ได้ทำในในในหนัง comedy อะไรเงี้ยผมว่ามันก็ก็สนุกแล้วก็ท้าทายคนละแบบ
แล้วอย่างน้องพีอะคะ ที่เล่นทั้งแบบทั้ง comedy แล้วก็แบบดราม่าขนาดนี้คิดว่าเขาแบบว่าชอบแบบไหนมากกว่ากันสำหรับ
หนูว่าเขาน่าจะชอบ comedy อะครับเพราะว่าเวลาว่างๆเนี่ยเขาชอบดูแบบว่าตลกเขาชอบดูแบบ อะไรบ้างอะสามช่า
อืม
ชิงร้อยชิงล้านอย่างเงี้ยเขาดูทุกคลิปเลย
อ่า
อันนี้ดูเพื่อทำการบ้านมาเป็น
ไม่ดูเองอยู่แล้ว
ดูตั้งแต่เด็กๆเลยครับ
เขาจะเป็นคนชอบดูแบบหนังตลก
ใช่ อืม แล้วพี่พีรู้สึกยังไงบ้างกับชีวิตจริงเป็นคนดราม่าแต่ต้องมาเล่นหนังตลก
ชีวิตจริงเป็นคนดราม่าดราม่าเรื่องอะไรอ่ะ
เออ
ไม่รู้
ดราม่าเรื่องอะไรล่ะ
ก็ทุกเรื่องอะเห็นดรา
เรื่องอ่ะ
แล้วใครทำให้พี่ดราม่า
ม่าก็
เอ
เนี่ย
อ
พี่ทำตัวเอง
ใครนะ
และทุกวันนี้พี่ต้องเสียน้ำตาเพราะใครเนี่ย
พี่ไม่รู้เลยด่ะ เออ
ผู้จัดการพี่อยู่ไหน
ไม่สนใจ
ไม่สนใจเลยอะ
ไม่สนใจ
รู้ไม่สนใจ เสียใจเสียน้ำตาดราม่า
เสียใจเสียน้ำตา
เสียน้ำตาอยู่
โอเคผู้จัดการบอกว่าเป็นคน
เออ
strong
อ่า
ซึ่งเราผ่านจุดนั้นมาอยู่แล้วสตอ
ก็ strong บางเรื่องแล้วกัน
<laughs>
ก็พี่ว่าเรื่องนี้ก็ท้าทายครับพอเป็นเป็น comedy อะไรเงี้ยเป็นอะไรที่พี่พี่ไม่ค่อยถนัดด้วยเพราะพี่รู้สึกว่ามันเหมือนมันมันต้องมีแบบพึ่งพาจังหวะความเป็นธรรมชาติมากเลย
ค่ะ
ก็มีทำการบ้านกับเวิร์กช็อปเยอะ
เรื่องนี้คือคาดหวังไหมคะแบบว่าเป็นมูว่าเอาสักห้าร้อยล้านพันล้านเหมือนกับที่บิวกิ้นอย่างเงี้ย
ก็ได้เท่าไม่ไม่คาดหวังรายได้ดีกว่าแบบว่าอยากให้คนดูออกไปแล้วมีรอยยิ้มก็พอ
อืม
แต่ว่าแต่ว่า challenge รักแรกพบเนี่ยคือจากเพลงแบบว่าน่ารักกุ๊กกิ๊กกุ๊กหม่ำอะไรเงี้ยกลายเป็นทุกคนเอามาเล่นแบบ
ครับ
แอบมีแบบมุกฮาๆกัน เป็นยังไงบ้าง
ก็ผมว่ามันมันเซอร์ไพรส์เนาะเพราะว่าจริงๆแล้วหมายถึงว่าอ่า จริงๆแล้ว เพลงรักแรกพบมันเป็นเพลงที่แต่งมาเพื่อเพื่อ เป็นหนึ่งซีนที่มันเป็นซีนสำคัญในหนังอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็แค่รู้สึกว่าอ่ะพอมันแต่งมาแล้วอ่ะเราก็เลยแค่อยากจะเอาเพลงเพลงเนี้ย
อืม
มา develop ต่อให้มันเป็นเพลงที่ที่มันสามารถฟังฟังได้ง่ายๆมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบเอาไปลงแพลตฟอร์มแล้วก็ อ่าเอามาอยู่ในอัลบั้มของของซองแดงแต่งผีด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่า จริง ๆ แล้วตอนที่เอ่อคนทุกๆคนเริ่มเอาไปทำ challenge กันเริ่มไปใส่แผ่นเสียงกันอะไรอย่างเงี้ยจริงๆตอนนั้นก็คือ เอ็ม วี ยังไม่ได้ปล่อยเลยนะคือแค่ปล่อยในสตรีมมิ่งแล้วก็เหมือนกับว่า ยังไม่ได้ผมจริง ๆ แล้ว challenge ที่มันเกิดขึ้นนี่คือจริงๆแล้วผมไปตามทำตามคนใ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 น TikTok หรือว่าในโซเชียลมีเดียเลยนะหมายถึงว่าผมไม่ได้เป็นคนเริ่มอะไรอย่างเงี้ยผมก็ก็ตกใจเหมือนกันแล้วก็แล้วก็เออหมายถึงว่าก็ดีใจแล้วก็ผมว่ามันเป็นมันเป็นเรื่องที่แบบ ผมว่าผมแล้วก็ทีมงานทุกคนพีพีอะไรเงี้ยเราก็อมยิ้มที่ที่ที่ คนชอบเพลงนี้อะไรเงี้ยโดยที่เราแบบอาจจะอาจจะไม่ได้ ไม่ได้คาดหวังกับมันมากอะไรเงี้ยครับ
แต่แต่คิดไหมคะว่าเขาจะพาทำออกมาแบบว่า แบบกุ๊กกิ๊กแบบน่ารักเล่นตาเล่นหูเล่นตาอะไรกันด้วย
โอ้ยผมผมว่ามันมันคือมันคือความสนุกของของการใส่แผ่นเสียงเลยนะมันทำให้แบบ เราเราเจอคอนเทนต์ที่แบบเฮ้ย คู่รักแบบน่ารักน่ารักเลยเราเจอคอนเทนต์แบบเพื่อนเล่นกันเราเจอคอนเทนต์แบบบางอันก็แบบทำออกมาแล้วมันมันดูแบบเอ้ยคิดในแง่มุมที่เราแบบคิดไม่ได้ว่าเขาตีความเนื้อเพลงเหล่านี้ออกมาได้ใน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 มุมที่เราคิดไม่ได้อะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าเออมันก็ก็เป็นเรื่องสนุกของของของการที่คนเอาไปเอาเอาเพลงไปไปเล่นแผ่นเสียงกันนะครับ
มีมีใครที่เราแบบรอเขาเล่น challenge เพลงนี้ไหมคะ
รอเขาเหรอฮะ
รอให้เขาเล่น challenge เพลงนี้
ถ้าถ้ารอที่สุดก็น่าจะเป็นพี่พี่ยงทรงยศนะครับ พี่ยงทรงยศสูงมากเพราะว่าผมผมขอเขาแล้วด้วยผมเขาก็ไม่ยอมเขาก็ไม่ยอมผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะเล่นไหม
อ่า
ลองให้พี่พีขอไหมคะ
ให้พี่ลองขอดูว่าถ้าพี่พี่ยงดอมทำ
พี่โทรไปยังไม่รับเลยเนี่ยพี่พี่ยงอ่ะ
ถ่ายรูปอยู่หรือเปล่า
แต่
อาจจะถ่ายรูปอยู่ ยุ่งกับน้องๆวงบาส
อ่า
ให้พี่พีรอใครเล่นไหมคะรอรอใครเล่นเพลงนี้
challenge เพลงนี้แหละครับ เอ่อวิวิวับวับ พี่รอพี่รอพี่หวัดเจี๊ยบแล้วกัน
อ่า
พี่หวัดเจี๊ยบเขาชอบอยู่แล้วในการทำ
พี่หวันเจี๊ยบเขาเป็นกรรม
challenge
เป็นกรรมการตัดสินอยู่ตอนนี้
แต่เพลงใหม่ก็เพิ่งปล่อยมา
ครับ
เป็นไงบ้างคะ
See You Somewhere จริงๆแล้วเพลงนี้ก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่เพิ่งเพิ่งจะปล่อย เอ็ม วี วันนี้เลยอะไรเงี้ยแต่ว่าหมายถึงว่าแฟนๆก็ก็ให้การตอบรับผ่านอ่าสตรีมมิ่งหรืออะไรเงี้ยหรือเอาไปใส่แผ่นเสียงอะไรเหมือนกันจริงๆผมว่าผมว่าภาพรวมของของเพลงในในซองแดงแต่งผีอะไรเงี้ย แทบจะทุกเพลงเนาะเราเราก็ได้ได้รับ feedback ที่ดีมากๆก็ขอบคุณทุกคนมากเลยครับแล้วก็จริงๆแล้วอ่าถ้าผมพูดถึง See You Somewhere ก็เป็นเพลงเพลงจบของหนังที่ผมรู้สึกว่ามันก็มันก็รวมความรู้สึกอะไรหลายๆอย่างทั้ง ในเรื่อง เรื่องนี้อะไรเงี้ยแล้วก็รวมถึงการตีความใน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 มุมมองของผมเองแล้วผมว่าหลายๆคนก็น่าจะน่าจะมีการตีความที่ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ย
แต่จะ ใจ
ก็ไม่ให้ใจหล่นด้วยครับ
ลอย
ก็เห็นคนมา cover กันเยอะเลยครับ ก็ดีใจ ใช่ ก็ดีใจมากๆ ก็เป็นแบบเป็นเพลงช้าละกัน ปกติไม่ค่อยปล่อยเพลงช้า ก็เป็นเพลงช้าความหมายดีๆ ก็ อยากให้ทุกคนไปฟังกัน ตอนอัดเหรอฮะ หนูก็คิดถึงตอนหนูอกหักอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย ใครกันนะ
ใครกันนะ
มันนานอีกแล้วอ่ะ
เออ
มันก็จะแบบแป๊บๆแบบเจ็บจี๊ดๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อยากจะฝากคนที่แบบทำให้เราอกหักไหม
เออ
ฝากคนที่เราไม่เราอกหักนะฮะ
พูดได้เลย ฝากถึงคนคนนั้น
ก็
พี่หวานเหรอ พี่หวานทำพีพีอกหัก
คนที่ทำให้เราอกหักนะฮะ
อ่าฮะ
ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวได้เจอกัน
อ่า
เออ งานก็ปังแล้วเพลงก็ปังแล้วเห็นว่าจะเรื่องนี้จะไปฉายที่ต่างประเทศ
สามสิบที่แล้ว
ครับ
สาม
สามสิบกว่าที่แล้วครับผมกับการฉายเรื่องซองแดงแต่งผีก็ดีใจมากๆครับที่เหมือนหนังเรื่องนี้ก็สามารถทำให้แฟนๆ
อ่าฮะ
international fan เนาะหลายๆคนรู้สึกว่าแบบว่าชอบกันด้วย แล้วก็หนังก็จะทยอยฉาย สามสิบ ที่ตามที่ Official กำหนดครับผมก็รอติดตามกันได้ครับว่าเป็นที่ไหนกันบ้าง
โอเค สงกรานต์สงกรานต์
สงกรานต์
สงกรานต์นี้
สงกรานต์โอเค
งานแน่น
งานแน่นงานฉ่
ฮะ
เป็นปีแรกเนาะที่เรารับสงกรานต์กัน
ใช่จริงๆไม่ไม่เคยปกติเราไม่ไม่ไม่เคยรับงานสงกรานต์เลยอย่างเงี้ยแต่ว่าอ่าอ่ะทำไมถึงรับปีนี้เพราะอะไร
อืม ก็ ก็เธอรับไง
เราก็ตกลงรับพร้อมกันนั่นแหละ
ก็เธอรับไงก็ต้องรับไง
ฉันก็ต้องรับสิเพราะฉันเพิ่งกลับมา
ผู้จัดการบอกว่า
เพราะว่า
แล้วมันเกี่ยวอะไร
ก็ฉันไม่ได้ร้องเพลงไม่ได้เจอแฟนๆไม่ได้เจอ
อ่า
ไม่ได้ทำงานเลยอ่ะ เราก็ต้องรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าสงกรานต์เราหนีเที่ยวอีกมันก็เราก็รู้สึกว่าเดี๋ยวมันจะมันจะมันจะ
ก็
มันจะไม่ได้เจอแฟนๆสักทีเราก็รู้สึกว่าอ่ะสงกรานต์มันก็เป็นเป็นบรรยากาศที่ดีด้วยแล้วปีนี้ก็เลยรู้สึกว่าอยากจะลองเล่นงานสงกรานต์ดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
เตรียมเปียกเต็มที่เลยไหมจ๊ะ
ก็
ถูก
แฟชั่นสงกรานต์เหรอครับ
ต้องเปียกฉ่ำๆ พี่พี่ก็อย่าโป๊นะ
คือพี่เป็นคนกลัวน้ำอะไรอย่างงี้อยู่แล้วไง
ถึงว่าไม่ค่อยอาบน้ำเลย
เป็นการรักษาผิว
อ่า
เป็นเคล็ดลับรู้หรือเปล่า
ไม่รู้
เดี๋ยวผิวแห้ง ก็เปียกก็เปียกทุกปีแหละ
อ่า
ก็ปกติแบบไปเล่นกับเพื่อนๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยปีนี้ก็ลองเปลี่ยนบรรยากาศบ้างลองเป็นคนแบบว่าไปร้องเพลงบ้าง
ปกติเขาเข้าไปปาร์ตี้ไปของเขาอยู่แล้วพี่เขาเป็นสายแบบ outgoing สุด
เราหนูแค่ไปแบบสัมผัสแบบประสบการณ์แบบวัฒนธรรม
ๆอ่า
เข้าใจปะเขาจัดมาเขาบอกว่าสื่อความเป็นไทยก็ต้องไปแบบเออเขาเรียกว่าไปสัมผัส
อ่า
ฝากกันค่ะฝากแฟนๆที่มาเจอเรา
ครับก็จริงๆแล้วสงกรานต์ปีนี้นะครับเราสองคนก็ก็ไม่ได้ไปไหนนะก็อยู่อยู่ที่กรุงเทพนะครับผมแล้วก็แล้วก็จริงๆแล้วมีมีโชว์
ครับ
อ่าหลายๆวันเลยนะครับในช่วงสงกรานต์ยังไงถ้า
ก็ประกาศไปแล้วสองที่
ใช่ครับครับผม
ก็บิวกิ้นมีสามหรือสี่
โอ้ยไม่ขนาดสาม
สาม
สามก็ถ้าใครว่างก็อย่าลืมมาเจอกันนะครับผมนะฮะทั้งผมและพีพีเลยนะครับผม
โอเค
โอเคนะคะ
โอเค
อวยพรสงกรานต์
โอเค
อินเสิร์ตนะลูก
สงกรานต์ก็ใครที่เดินทางกลับบ้านก็ขอให้เดินทางปลอดภัยแล้วก็
นี่เขายกกล้องแล้วเขาก็เอาลง
โอเคสงกรานต์สิอ่ะใครเดินทางกลับบ้านขอให้ปลอดภัยนะครับผมแล้วก็ใช้เวลากับครอบครัวคนที่เรารักให้สนุกครับไปเล่นน้ำก็ดูแลตัวเองรักษาสุขภาพครับผมแล้วก็เดินทางกลับบ้านอย่าลืมไปเปลี่ยนยางที่
อ๋อ
B-QUIK
อ่า ครับ
ไหนครับพี่เอ๋อยู่ไหน โอเค
ครับก็ก็สงกรานต์ปีนี้นะครับผมก็ ขอให้ทุกคนนะครับผมสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ใครเดินทางก็ขอให้เดินทางปลอดภัยถ้าอยากจะปลอดภัยสบายใจก็อย่าลืมมา ตรวจเช็คสามสิบรายการที่ B-QUIK กันได้นะครับผมแล้วก็ขอให้ทุกคนมีช่วงเวลาที่ดีกับครอบครัวนะแล้วก็แล้วก็ได้อยู่กับคนที่เรารักเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครว่างๆไม่รู้จะทำอะไรอย่าลืมเข้ามาดูซองแดงแต่งผีกันได้นะครับ